สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูมุกจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับศูนย์การเรียนบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยนะคะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันเรื่องแม่เหล็กจอมพลัง ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วว่าแม่เหล็กจอมพลังจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปแนะนำอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะเด็กๆอย่างแรกค่ะ ไม้บรรทัด ยางลบ ดินสอ เหรียญ ถ่าน คลิปหนีบกระดาษ เข็มหมุด ลูกแม็ก แท่งเหล็ก กรรไกร แล้วก็แม็ก สุดท้ายนะคะ สำคัญมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ แม่เหล็กของเรานะคะ ขาดไม่ได้เลย วันนี้ครูมุกจะพาเด็กๆมาทดลองเกี่ยวกับแม่เหล็กจอมพลังนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาทดลองกันดูว่าแม่เหล็กเนี่ยเขาดูดอะไรบ้าง แล้วก็ไม่ดูดอะไร เพราะว่าอะไรนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เราจะหยิบแม่เหล็กขึ้นมานะคะเด็กๆ แล้วเด็กๆก็จะต้องลองทดลองดูดค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่อย่างแรกเลยค่ะ เด็กๆสังเกตให้ดีนะคะ เป็นยังไงคะ เดี๋ยวลองดูใหม่สิเป็นยังไง นี่สังเกตคลิปหนีบกระดาษดีๆนะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห ลอยติดขึ้นมาเป็นแพเลย แสดงว่า แม่เหล็ก ดูดอะไรคะเด็กๆ นี่เห็นไหม โอ้โห เห็นไหมคะ โอ้โห แม่เหล็กดูดคลิปหนีบกระดาษ ถ้าอันไหนดูดครูมุกจะไว้ฝั่งนี้นะ ต่อมาค่ะ เราจะมาเริ่มกันต่อไปนะคะ ก็คือเหรียญ เด็กๆว่าเหรียญจะดูดไหม เดี๋ยวครูมุกจะทดลองให้ดู นี่ ดูดไหมคะ ไม่ดูดขึ้นมาเลย แสดงว่าเหรียญดูดไหม แสดงว่าเหรียญไม่ดูดนะคะ แม่เหล็กไม่ดูดเหรียญนะลูก ครูมุกจะวางไว้ฝั่งนี้นะคะ ต่อมา แม่เหล็กจะดูดอะไรดี ไหนลองดูสิ ลองอันจิ๋วๆ นี่ เป็นยังไงคะ เด็กๆมองเห็นไหมลูก แม่เหล็กดูดอะไรคะ นี่ ดูดเข็มหมุดนั่นเอง ครูมุกจะแยกไว้ฝั่งนี้นะ ให้เด็กๆสังเกตได้ชัดๆว่าแม่เหล็กดูดอะไรหรือว่าไม่ดูดอะไร ต่อมาค่ะ เราจะไปกันที่ยางลบ เป็นยังไง เด็กๆสังเกตซิเป็นยังไง แม่ยางลบมาไหมยางลบดูดไหม ยางลบไม่ดูดนะคะ เด็กๆ เพราะว่ายางลบไม่ใช่เหล็กนั่นเอง ยางลบเป็นอะไรลูก เป็นพลาสติกครูมุกจะเอาไว้ฝั่งนี้นะคะ ก็คือฝั่งไม่ดูด ต่อมาอะไรดี ต่อมาเป็น อุ้ย เอาใหม่อีกรอบนึง อีกรอบนึง ให้เด็กๆสังเกตชัดๆ อุ้ย เป็นไงคะ เป็นไงคะ เขามาหาเอง เป็นไงคะ อีกหนึ่งรอบซิ รอบสุดท้าย เด็กๆสังเกตลูกแม็กดีๆนะคะ เห็นไหม เขาดูดนั่นเอง เห็นไหม แม่เหล็กเขาดูดลูกแม็ก เพราะว่าลูกแม็กเป็นเหล็กนะคะ เห็นไหม ดูใหม่นะ ชัดๆนะ เห็นไหม โอ้ เห็นไหมคะ เขามาเอง เห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหม เด็กๆตั้งใจดูนะ นี่ เห็นไหมคะ แสดงว่าอันนี้ดูดนะคะ ครูมุกจะแยกไว้ฝั่งนี้นะลูก ต่อมา เด็กๆอยากให้ครูมุกดูดอะไร ลองดินสอไหม ดินสอ ไหนลองตรงนี้สิ อ๋อ ตรงนี้ก็ไม่ดูดนะคะ เด็กๆ เพราะว่าดินสอเขาเป็นไม้นะคะ แม่เหล็กเขาจะไม่ดูดไม้นะลูก ครูมุกจะแยกไว้ฝั่งนี้นะคะ ต่อมาลองยางลบ ยางลบไปแล้ว ต่อมาลองไม้บรรทัด เด็กๆดูสิ ไม้บรรทัดดูดไหม ไม้บรรทัดอันนี้ไม่ดูดนะคะ เพราะว่าเป็นพลาสติกค่ะ เด็กๆ อันนี้เป็นพลาสติกไม่ดูดนะ ครูมุกจะแยกไว้ฝั่งนี้ ต่อมาเป็นลองกรรไกรสิ เด็กๆคิดว่าเขาจะดูดไหมกรรไกร โอ้โห เป็นไงคะเด็กๆ ดูดไหม ไหนลองอีกรอบนึง นี่เห็นไหมคะ ชัดเจนเลย นี่ชัดเจนเลยเห็นไหม เขา ดูสิ เห็นไหมคะ ก็คือกรรไกรก็จะดูดนะคะ เพราะว่ากรรไกรเป็นเหล็ก นี่ตรงนี้เป็นเหล็ก แต่ถ้าฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งสีชมพูล่ะ ฝั่งสีชมพูไม่ดูดนะคะ เพราะว่าเป็นพลาสติก เนี่ยเรามาลองฝั่งนี้ นี่เป็นไงคะ ฝั่งนี้ดูดนะคะ ครูมุกจะแยกไว้ฝั่งนี้นะคะ ต่อมาถ่าน เรามาลองถ่านสิ เอาใหม่ เอาใหม่ ให้เด็กๆเห็นชัดๆ ให้เด็กๆเห็นชัดๆ ดูซิว่าเขาจะดูดไหม เห็นไหมคะ เขาเถิบมาหาเองเลย นี่ แสดงว่าถ่านดูดไหมคะ ถ่านดูดไหมคะ เด็กๆดูซิ นี่ เขาดูดอยู่นะคะ เด็กๆ เนี่ย เห็นไหม ถ่านเขาก็ดูดนะคะ เพราะว่าถ่านเป็นเหล็กนะคะ เห็นไหม นี่ ผมจะแยกไว้ฝั่งนี้ ต่อมา แม็ก เดี๋ยวลองดูซิ แม็ก เอ้ย ดูดนะคะ เด็กๆ ดูสิ เห็นไหม ขึ้นมาแล้ว แล้วถ้าเราลองฝั่งสีเหลืองล่ะ ถ้าเราลองฝั่งสีเหลืองล่ะ โอ้ ฝั่งสีเหลืองก็ไม่ดูดนะคะ เพราะว่าฝั่งสีเหลืองเป็นพลาสติกนะคะลูก แต่ถ้าเราลองตรงกลางตรงนี้ นี่ เห็นไหมคะ ขึ้นมาแล้ว แสดงว่าแม็กก็ดูดนะคะ ครูมุกจะแยกไว้ฝั่งนี้นะคะ ต่อมาสุดท้ายค่ะ นี่อันนี้หนักมากเลยนะคะเด็กๆ นี่เป็นไงคะ เด็กๆคิดว่าเขาดูดไหม นี่เขาดูดนะคะ แต่ว่าอันนี้คือหนักมาก แท่งเหล็กอันนี้คือหนักมาก เขาดูดไม่ขึ้นเลยค่ะเด็กๆ ดูสิ โอ้โห โอ้ หล่นแล้ว นี่เห็นไหม แต่จริงๆเขาดูดนะคะ เพราะว่าอันนี้คือเหล็ก ส่วนอันนี้คือแม่เหล็กเขาก็เลยดูด เดี๋ยวเรามาสรุปกัน สิ่งที่แม่เหล็กดูดนะคะ ก็จะมีกรรไกร คลิปหนีบกระดาษ แล้วก็แม็ก ลูกแม็กนะคะ แล้วก็เข็มหมุด เห็นไหมคะ เขาดูดหมดเลย แล้วก็แท่งเหล็ก แล้วก็ถาดนะคะ ส่วนที่เขาไม่ดูดก็คือเหรียญ ยางลบ ดินสอ ไม้บรรทัดนั่นเอง เพราะว่าอะไรเขาถึงไม่ดูดฝั่งนี้คะเด็กๆ เพราะว่าฝั่งนี้เป็นพลาสติกค่ะ แต่ว่าฝั่งนี้เป็นอะไรลูก ฝั่งนี้คือเหล็กนะคะ เขาก็เลยดูดแบบนี้นั่นเอง นี่ค่ะ เห็นไหม เราก็ได้ทำการทดลองแม่เหล็กจอมพลังไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าเด็กๆอยากลองทำ เด็กๆก็สามารถลองทำได้ที่บ้าน หาอุปกรณ์ง่ายๆ ลองทำดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ